เผยภาพเรนเดอร์ realme C สามสิบ ใช้ชิป สี่จี ตัวแรง พร้อมจอ หกจุดห้าหก นิ้ว แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์อาจเปิดตัวเดือนนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง realme เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นรุ่นใหม่ จากตระกูล realme C Series อย่าง realme C สามสิบ ล่าสุดก็ได้มีการปล่อยภาพเรนเดอร์ตัวเครื่องทางการออกมาแล้วครับ โดย realme C สามสิบ มีดีไซน์พรีเมียม โดยตัวเครื่องทรงเหลี่ยมคล้ายกับ realme C สามสิบห้า มีหน้าจอไร้ขอบมีติ่งทรงหยดน้ำ พร้อมฝาหลังดีไซน์ใหม่ กับลวดลายคล้ายกระเป๋าเดินทาง ให้กล้องหลังเพียงตัวเดียว มีช่องเชื่อมต่อหูฟัง สามจุดห้า มิลมาด้วยครับ มีพอร์ตแบบ Micro ยู เอส บี มีให้เลือกทั้งหมด สอง สี คาดว่าสมาร์ทโฟน realme C สามสิบ จะใช้ชิปเซ็ตจากทาง Unisoc มีแรมให้เลือก สองกิกกับ สามกิก ส่วนรอมให้ไปที่ สามสิบสองกิก บนระบบปฏิบัติการ Android Go มีหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าแปด นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus ให้แบตเตอรี่ไว้ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น realme C สามสิบ จะเปิดตัวภายในเดือนมิถุนายนนี้ ยังไงคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ